สายฝนโปรยปลายแล้วครับ ทีมงานฟ้าบันดาล เรียงรายเลยครับครูไอซ์ป๋าเจาะเสียทัศน์ เสียฟอร์ดแล้วก็ไปจบที่ป๋ามี โอ้เละเละ ฝนตก ป๋าเจาะขยับเดิน ฝนถล่มแล้ว แต่ยังไม่แรงครับโปรยปลายลงมา ฝั่งของครูไอนี่ค่อนข้างเละ ป๋าเจาะก็เดินโหด เสียทัศน์ก็ยืน จม มีเสียฟอร์ดครับยืนอยู่พื้นที่แข็งสุด ในเหล่าบรรดารถขุดที่เห็นอยู่ทั้งหมด5คันตรงนี้204รอเคม ก็เลยเหลือ5เม็ดใหญ่แล้วครับดูสิครับ ปะโละโปะไปแล้ว ไอเราก็นั่งอยู่กระบะนี่แหละ เรียบร้อยทรงนี้ ท่ามกลางสายฝน ฟ้าบันดาลเจอ ฟ้าประทานน้ำฝนมาให้ อยู่จุดของครูไอซ์นะครับเละๆอย่างนี้ได้ปลาช่อน2ตัวแล้วครับนี่ครับ อยู่ในถุงแล้ว อ้าวหยุดแล้ว อย่าเพิ่งมานะฝน ขุดดินอย่างนี้ มันจะเละถ้าเกิดฝนมา ขอให้หยุดไว้ก่อนนะฝน ฝนฟ้า หยุดไปก่อนแต่ฟ้าบันดาลยังไม่หยุด โน่นแหละเราอยู่ ใกล้ฝั่งของครูไอซ์มากสุด ถอยขึ้นมา ช่วงนี้จะเป็นดินล้วนๆครับ ถอยแต่ดินขึ้นมา ส่วนทราย ไว้รอบหลัง ช่วงนี้เราก็จะเล่นดินกันไปก่อน มุมนี้ครับมุมนี้เห็น6คันเลยนะ ซ้ายมือหน้าจอจะเป็น ชุดของกรมชลประทาน ส่วนชุดนี้ฟ้าบันดาลล้วนๆ เป็นกองทัพเลยครับ อ้าวมาอีกแล้ว นึกว่าจะหยุด ที่ไหนได้มาอีกแล้วครับ ฟ้าฝนฟ้าฝน แต่ว่าฝนแค่นี้หยุดฟ้าบันดาลไม่ได้แล้วครับ อ้าวเดี๋ยวหยุดอีก เดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดน่าจะเป็นสัญญาณเตือนครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้า ชื่อพายุอะไรจำไม่ได้อะ อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดทั่วฟ้าเมืองไทย ต่างประเทศ นะครับ ทั่วโลก สบายสบายกันครับ โอ้ยขยับเดิน เอา ล็อกแล้ว โซ่ล็อกแล้ว ค้ำปั่นซะหน่อย เอาดินมาผลักดันโคลนเอาไว้ นี่ครับด้านข้างนี้มีแต่โคลน ถูกบีบ ดันออกมา บีดออกไปครับ บีดตัวออกไป เล่นกับโคลนเป็นส่วนใหญ่ครับ อ้าวแดดออกแล้วทีนี้ ฝนหยุดตกแดดออก ไป หนีออกไปแล้วครูไอ้ ก็เป็นจุดสิ้นสุดนะครับ เนี่ยจุดสิ้นสุด ถนนขั้น ก็เดี๋ยวก็จะวนไปฝั่งนี้แต่ว่าตอนนี้เขาลุมกันฝั่งนี้อยู่ พักเบรกกันไว้ก่อนครับ แดดออกแล้ว เมื่อกี้ฝนตกคราวนี้ แดดออก ทีมงานฟ้าบันดาล